A veces voy, a veces vengo.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสกู๊ปพิเศษจากสเปนในสัปดาห์นี้นะครับพาคุณผู้ชมไปติดตามความเคลื่อนไหวของนักเตะเยาวชนนะครับของสโมสร เอส ซี จี Muangthong United ที่วันนี้นะครับว่างเว้นจากการฝึกซ้อมโดยทางสโมสรแอตเลติโกมาดริดนั้นก็ได้จัดทัวร์นะครับให้มาเที่ยวชมนะครับความสวยงามของกรุงมาดริดนะครับ โดย พวกเขานั้นก็มีโอกาสได้มาเยือนสนามคู่แข่งของทีมตราหมีนะครับนั่นก็คือซานติอาโกเบนาเบลของเรอัลมาดริดนะครับ เด็กๆก็ดูจะตื่นเต้นกันเป็นอย่างยิ่งครับ หลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยมีโอกาสได้มาสัมผัสกับบรรยากาศแค่ในสนามวิสเตกันเดรอนของทีมตราหมีเท่านั้นครับ แต่ละคนนั้นดูมีความสุขมากครับ ที่ได้มา ถ่ายรูปนะครับชักรูปเป็นที่ระลึกหน้าสนามซานติอาโกเบนาเบลครับ นี่ถือว่าเป็นหนึ่งในสนามในฝันของนักเตะของเด็กๆหลายๆคนเลยนะครับ วันนี้นี่มากันเพียบเลยนะครับทั้งรุ่นใหญ่นะครับ ทอมมี่นะครับ โจฮาร์ปซีนะครับนี่ถือว่าเป็นรุ่นใหญ่ทั้งสี่คนแล้วก็รุ่นเล็กครับอีกสิบกว่าคนนะครับ ทั้งชุดแรกที่มาชุดที่สองที่ตามมาสมทบครับวันนี้มารวมตัวพร้อมหน้าพร้อมตาครับ เสร็จจากสนามซานเตียโกเบเดเบลนะครับโปรแกรมต่อมาของ เด็กๆแข้งทองเหล่านี้ครับก็มาเยือนที่ลาสเบนตัสครับ ลาสเบนตัสนี่คือสนามสู้วัวกระทิงที่ตั้งอยู่ ต้องเรียกว่าค่อนข้างจะใจกลางกรุงมาดริดเลยนะครับ ปัจจุบันนี่เป็นเพียงหนึ่งในไม่กี่ที่เท่านั้นครับที่ยังคงมีการแข่งขันสู้วัวกระทิงกันอยู่ครับ ซึ่งถือว่าเป็นประเพณีเก่าแก่ครับของชาวสเปนนะครับ ในหลายที่ มีการยกเลิกไปแล้วนะครับทั้งที่บาร์เซโลนาทั้งที่บาเลนเซียนะครับ แต่ว่าที่กรุงมาดริดนั้นยังคงมีอยู่ ให้ได้ดูให้ได้ชมกันนะครับ ที่นี่ถือว่าการสู้วัวกระทิงนั้นเป็นวัฒนธรรมไม่ใช่กีฬาครับ
Y es que esta tía a mí no me ha dejado ni la cartilla para sellar el paro.
นี่คือบรรยากาศรอบๆลาสเบนตัสครับ เด็กๆก็ดูจะตื่นตาตื่นใจกับสิ่งที่ได้เห็นนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่แปลกใหม่ ไปจาก กิจวัตรประจำวันของพวกเขาที่ก็จะอยู่แต่ที่พักแล้วก็สนามฝึกซ้อมเพียงแค่นั้นนะครับ ว่างเว้นจริงๆครับจากการฝึกซ้อมถึงจะได้ออกมาท่องเที่ยวภายในเมืองครับ ก็คณะของเด็กนี่ก็นำโดยโค้ช บุญคงอัคบุตรนะครับ ที่ก็พาเด็กๆมาท่องเที่ยวนะครับ ทางแอตเลติโกมาดริดนั้นเป็นฝ่ายจัดหารถบัสไว้ให้นะครับแหมดูมีความสุขมากครับน้องโจกับน้องออฟครับเมื่อสักครู่
Lo que está pasando y sé
นี่ครับ
que resucitaré cuando tenga un rato. Es normal creer que estoy mintiendo, no me lo he tomado mal. Pero escucha lo que estás diciendo, yo he dejado de escuchar.
เมื่อมาอยู่ บ้านเมืองเขาแล้วนะครับ ก็ มาเรียนรู้มาทำความรู้จักครับ ว่าเขาใช้ชีวิตอย่างไร เมืองเขามีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ นี่ถือว่าเป็น สิ่งที่จำเป็น อีกสิ่งหนึ่งครับ กับการใช้ชีวิตแล้วก็ฝึกซ้อมฟุตบอลอยู่ที่กรุงมาดริดประเทศสเปน น้องเคนนะครับพิธาอุทรา นี่เป็นบริเวณ ปอร์ตาเดนโซนะครับ ใจกลางเมืองของกรุงมาดริด เป็นจุดเริ่มต้นของถนนทุกสายครับ เป็นที่ตั้งของกิโลเมตรที่ศูนย์ครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ของกรุงมาดริด ตั้งอยู่ นั่นก็คืออนุสาวรีย์ หมีเกาะต้นมาโดรยาครับ นี่ถือว่าเป็นจุดศูนย์กลางจริงๆครับของกรุงมาดริด หลังจากนั้นก็มาที่ อนุสรณ์สถานครับที่ทางรัฐบาลอียิปต์นั้นทำ ไว้ให้นะครับ ทางรัฐบาลสเปน อยู่ในย่านมองกลัวครับ ก็เรียกกันติดปากนะครับว่าสวนอียิปต์นะครับ อยู่ใกล้ๆกับปลาซาเอสปัญญา ซึ่งเป็นศูนย์รวมของชาวจีน นี่ก็เป็นแก๊งเด็กโตครับ โจ แล้วก็ ฮาร์ป ก็เป็นการท่องเที่ยวนะครับกรุงมาดริด ในหนึ่งวันของ นักเตะกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะครับ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเขาหน่อยหลังจากท่องเที่ยวกันมาทั้งวันแล้วนะครับว่ามีความรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับกับกรุงมาดริดโดยเฉพาะ เด็กชุดที่สองนะครับที่เพิ่งจะได้เข้ามาเที่ยวเป็นครั้งแรก ครับคุณผู้ชมหลังจากที่ทัวร์กัน ทั่วทั้งกรุงมาดริดแล้วนะครับทางนักเตะเยาวชนของ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดก็กำลังเดินทางกลับบ้านนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ทางสโมสรแอตเลติโกมาดริดนั้นใจดีนะครับพาเด็กๆมาทำความรู้จักกับกรุงมาดริดนะครับเมืองที่พวกเขาใช้ชีวิตอยู่เมืองที่พวกเขาลงฝึกซ้อมทุกๆวันแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เห็นในแง่ของความเป็นเมืองความสวยงามนะครับตึกรามบ้านช่องต่างๆมากนักนะครับวันนี้ทางแอตเลติโกมาดริดก็เลยจัดให้นะครับด้านหลังนี่จะเป็นชุดใหญ่ชุดที่โตหน่อยนะครับซ้ายก็เป็น ซี ซีวันนี้ได้อะไร ซีบอกกับกล้องหน่อย
วันนี้ไม่ได้อะไรเลยครับ
ตังหมดก่อน
รอไว้วันค่อยๆกลับก็เลยค่อยซื้อทีเดียวเลยครับ
อ๋อซีจะกลับพรุ่งนี้แล้วนะ
เออ
โอ้โหล้อมุกมุกนี้ชอบใจกันใหญ่
ว่าโจไม่กลับ
ได้ข่าวว่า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 แซวกันตลอดแต่จริงแล้วอยู่กันอยู่กันยาวนะครับ นะครับจะอยู่กันยาวนะครับจะจะมีโจกลับกลับก่อน สรุปแล้วรุ่นใหญ่นี่สี่คนยังไม่ได้อะไรไม่ได้อะไรเพราะว่าซื้อไปเยอะแล้ว วันนี้ไปไปไหนมาบ้างโจ
ก็ไปที่เขาแสดงอะไรกระทิงครับ
แสดงกระทิง
มัทดอมัทดอ
อ่าเขาเรียกว่าสนามสู้วัวกระทิง
อ่า
ที่ลาสเบนตัสนะครับเป็นยังไง คือมีที่เดียวในโลกเลยนะอะไรแบบนี้
ก็สวยสวยดีครับ
สวยดีนะครับ เนี่ยครับเวลาถามโจมันอย่างเงี้ยไม่รู้จะพูดอะไรต่อ โจก็ก็ก็สวยดีเหมือนมุ้ยเหมือนเหมือนมุ้ยเลยนะครับนี่นุกหรือเปล่าครับหน้าผมจำได้ละนุกนุกเป็นยังไงบ้างครับวันนี้ได้อะไรไหม
ได้เสื้อครับ
อ่านุกโชว์ให้พี่ดูหน่อยครับวันนี้ พี่ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านนะนุกโชว์นิดนึง ครับ นี่ นี่ครับนานๆเข้าเมืองทีหนึ่งนี่เป็นการเข้าเมืองครั้งแรกหรือเปล่าหรือว่า
ครั้งแรก
ครั้งแรกเลย เห็นมาดริดแล้วชอบไหมครับนุก
ชอบครับ
สวยดีตึกตึกรามบ้านช่องสาวๆสวยไหมครับ
สวยครับ
สวย อ่าฮะโจ้นี่ผมจำได้นี่โจ้ผู้รักษาประตูนะครับ
วันนั้นลงเล่นด้วยนะครับ ไม่เป็นไรวันนั้นถือว่าเป็นเป็นแมตช์แรก วันนี้โจ้ได้มาทัวร์ที่กรุงมาดริดแล้วเป็นไงชอบไหมครับ
ชอบครับ
อ่า มีมีสถานที่ตรงไหนที่น่าประทับใจบ้างอย่างไปสนามสู้วัวมาไปวังมานะครับ
วังครับ
ชอบวังใช่ไหมฮะ
ครับชอบลงลง
อ่าโอเค นะโอเคครับผม
ครับ
วันนี้ซื้ออะไรมีมีติดไม้ติดมือไหมครับ เพราะว่ามีเวลาไปช้อปปิ้งด้วย
ไม่ได้ซื้ออะไรครับ
ไม่ซื้ออะไรเลย
ครับ
นะครับ สู้คนนี้ไม่ได้ครับ ขวามือผมภูมิใจนำเสนอครับ ได้ข่าวว่าคุณพ่อคุณแม่นี่ขายภูเขาที่บ้านไปสองลูกเพื่อซื้อส่งเงินมาซื้อของ <laughs> เติ้ลนะครับ เติ้ลเซนเตอร์ฮาล์ฟอายุ สิบเจ็ด ปีนะครับกำลังฟอร์มแรงเลยนะครับ เติ้ลวันนี้ได้ของมาเยอะที่สุดเลยนะนะฮะวันนี้ เก็บกดไม่ได้ซื้อนาน วันนี้ได้อะไรมั้งเติ้ลไล่ฟังบ้าง
กางเกงสองตัวแล้วก็เสื้อตัวหนึง
กางเกงสองตัว เสื้อหนึ่งตัว นะครับผม ไปกับใครครับ ไปกับนัท
ไปกับนัทครับแล้วก็พี่เจมส์นะ
อ๋อโอเค เป็นไงครับของที่มาดริดถูกกว่าเมืองไทยหรือเปล่า
ถูกกว่า
ถูกกว่า โอเคครับอืมแล้ววันนี้เติ้ลไปเที่ยวไหนมา มีสนาม
ไม่ รู้จัก
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้จัก
รู้แค่สนามบอล
รู้แค่สนามฟุตบอลอย่างเดียวครับโอเค ส่วนบอสนี่เป็นผู้รักษาประตูของเรานะครับพิพัฒน์พลทับใสอ่าบอสบอสเป็นคนที่ซื้ออุปกรณ์ในการฝึกซ้อมในการแข่งนะครับ อ่าในบอสรบกวนโชว์นิดนึงครับนี่บอสได้อะไรมาครับ
ได้ถุงมือกับกางเกงประตู
อ๋อ นี่นะนี่ นี่เป็นถุงมือ นี่โบทซื้อมาราคาเท่าไหร่ครับนี่
อันนี้ห้าสิบยูครับ
ห้าสิบยูโรสองพันบาทนะครับ เมืองไทยราคาเท่าไหร่ถ้าถ้ายี่ห้อเนี้ย
นี่สี่พันครับ
ถูกกันครึ่งหนึ่งเลยนะครับ
ครับ
อืมแล้วก็ได้กางเกงของผู้รักษาประตูมาอีกหนึ่งตัว คือโบ๊ทเนี่ยประประเภทว่าซื้อแล้วทิ้งใช้แล้วทิ้งเลยต้องซื้อเรื่อยๆไงใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่
ไปเล่นไปเล่นอ่าบัวขาวนะครับน้องออฟสวัสดีครับ วันนี้ออฟได้อะไรบ้าง
ก็ได้เสื้อครับอีเนต้า
อ่ะเอามาโชว์อ่ามาฝึกกับแอดมาดริดซื้อเสื้ออิเนสต้านะครับ
เนี่ย
เออเดี๋ยวผมเดี๋ยวพี่เอาให้ชิลี่ดูว่าออฟซื้ออะไรมา ชิลี่นี่เป็นเลขาทีมของแอตมาดริดนะครับนะฮะโอ้โหนะครับ ฝึกซ้อมแอตมาดริดกินข้าวแอตมาดริดซื้อเสื้อบาร์เซโลนานะครับแต่ว่านี่นี่ไหนบอกขวัญใจเป็นอลอนโซ่ไง
ครับแต่ซื้อให้ฝากพี่ครับ
ซื้อฝากคุณพี่นะครับอิเนสตาสวยดีครับสวยดีนะครับแม่ระวังของจริงนะฮะโอเคขอบคุณมากก็ นี่เป็นการพูดคุยกับน้องๆนักเตะแบบสบายๆครับบรรยากาศอาจจะทุลักทุเลสักหน่อยเพราะว่าเราอยู่กันบนรถแต่ก็ ช่วยไม่ได้ครับนี่เป็นช่วงเวลาที่ทั้งหมดจะรวมตัวกันซึ่งหาได้ยากมากนะครับก็วันนี้นะครับสนุกสนานกันพอสมควรนะครับทั้งเที่ยวนะครับดูสถานที่สำคัญต่างๆนะครับทั้งรับประทานอาหารร่วมกันเป็นหนึ่งวันที่สนุกสนานมากๆสำหรับนักเตะ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดทุกคนนะครับวันนี้หมดเวลานะครับของสกู๊ปพิเศษแล้วนะครับคงจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน ด้วยด้วยเวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในสัปดาห์หน้าเวลาเดิมครับวันนี้สวัสดีครับ อ่ะผมมือนะครับ เอ่อ เฮเฮอะไรมั่งก็ได้
เต้นหน่อยดิเต้นในนั่นน่ะ